สวัสดีครับพบกับผมเติมไขมัน Channel เดี๋ยววันนี้จะพามาทำปลาดุกอบโอ่งกันครับผม นี่เป็นสูตรหมักสูตรสมุนไพรนะครับ ไม่ว่าจะทำกินทำขายได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปทำกันเลยครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็ใช้ปลาดุกสองกิโลกรัมเป็นไซส์สี่ตัวโลนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีล้างปลาดุกให้ไม่คาวนะครับผม อย่างแรกแป้งมันนะครับ ประมาณสองทัพพี เกลือครับ ทัพพีสองทัพพีก็ได้นะครับ เกลือ ขยำเลยครับ น้ำเปล่านิดหน่อยครับผม แม้ว่ารสชาติปลาจะอร่อยนะครับ ถ้าล้างเมือกคาวไม่หมดนี่ก็ไม่น่าทานนะครับผม ล้างเกลือซ้ำรอบที่สองนะครับ เพราะว่าปลายังมีเมือกคาวอยู่นะครับผม รอบแรกก็ล้างน้ำออกนิดนึงก่อนนะครับ ใช้เกลือถูตัวปลาให้ทั่วเลยนะครับผม ตามหน้าท้องนี่ก็เมือกคาวเยอะครับ ถูจนรู้สึกว่าตัวปลานี่ไม่ลื่นแล้วนะครับผม อันนั้นก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ล้างน้ำให้สะอาดสักสองสามน้ำเลยนะครับผม ตามท้องตามรอยบ้างนี่ก็ล้างให้สะอาดเลยนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่ลื่นแล้วนะครับ พอล้างเสร็จก็ปล่อยให้ปลาสะเด็ดน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกันครับผม อย่างแรกพริกไทยเม็ดขาวหนึ่งช้อนนะครับผม สูตรนี้เราจะหมักไม่นานนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ เพราะว่าต้องการรสชาติของเนื้อปลาด้วยนะครับผม ตามด้วยกระเทียมนะครับ แต่ช่างเสียนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขอใช้ช้อนตวงกันแล้วกันนะครับผม ประมาณหกช้อนนะครับ ตามด้วยตะไคร้ประมาณสามต้นนะครับผม แล้วก็รากผักชี สี่ถึงห้า ชิ้นนะครับ ใบมะกรูดซอยครับ สี่ถึงห้า ใบก็ได้นะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ เป็นขมิ้นนะครับผม ทำให้สีปลาดุกเราสวยด้วยนะครับ สูตรนี้ผมก็จะเน้นเครื่องสมุนไพรเยอะหน่อยนะครับผม ถ้าใครไม่ชอบทานก็สามารถลดเครื่องได้นะครับผม ไม่ว่าจะอบหรือย่างนี่ได้หมดเลยนะครับ สูตรนี้ ตามด้วยเกลือครับ ประมาณหนึ่งส่วนสามทัพพีนะครับผม อย่างที่ผมเน้นย้ำนะครับ ผมจะหมักแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ถ้าใครอยากจะหมักนานให้ลดปริมาณเกลือด้วยนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวเค็มไปนะครับ ผงปรุงรสหมูประมาณสักหนึ่งส่วนห้าทัพพีนะครับ น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยครับผม แล้วก็ผงนัวตามใจชอบเลยนะครับ ตามด้วยซอสฝาเขียวประมาณสักครึ่งทัพพีก็พอนะครับผม ซีอิ๊วขาวครึ่งทัพพี แล้วก็ซอสหอยครึ่งทัพพีเช่นกันครับผม แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ถ้าใครทำไม่เยอะก็ไม่ต้องแยกผสมข้างนอกก็ได้นะครับ เทเครื่องใส่ตัวปลาได้เลยนะครับผม นำปลาดุกลงเลยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับผม หมักประมาณสักยี่สิบนาทีก็ถือว่าพอแล้วครับ เราจะได้ความหวานของเนื้อปลาด้วยนะครับผม ไม่ต้องหมักนานมากเดี๋ยวรสชาติเนื้อปลาหายหมดนะครับ อันนี้ก็หมักได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับผม คลุกเคล้าปลานิดหน่อยนะครับ ใครจะหมักสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนี่ก็พอได้อยู่นะครับ รสชาติเนื้อปลากำลังดีเหมือนกันครับผม ขั้นตอนต่อไปจะทำการเสียบปลาดุกนะครับ ปลาดุกอบโอ่งทำไมต้องเสียบนะครับ ไม่ใช่ปลาดุกย่าง เผื่อหลายๆท่านถามเข้ามานะครับ เพราะว่าช่วงเวลาที่เราอบนะครับ ถ้าเราขยับปลาบ่อยหรือว่าปลาเราไม่สดมากนะครับ หัวกับตัวปลานะครับ ชอบหลุดออกจากกันนะครับผม และอีกอย่างคือทำให้ตัวปลาสวยนะครับ ตัวปลาเราจะไม่โค้งงอนะครับผม ตามด้วยใบมะกรูดครับผม สามถึงสี่ ใบก็ได้นะครับ ยัดเข้าไปเลยครับผม แล้วก็ทาเครื่องอีกรอบนะครับ อบออกมาจะได้หอมๆนะครับ ปลาดุกที่ผมใช้นี่ผมจะเหลือมันไว้ในท้องด้วยนะครับ เอาออกไม่หมดนะครับผม เวลาอบออกมาปลาเราจะได้ไม่แห้งกระด้างนะครับผม หรือว่าตอนหมักก็เพิ่มน้ำมันพืชไปอีกสักช้อนก็ได้นะครับ ใช้ตะขอเกี่ยวใต้คางเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอทำให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่โอ่งครับผม พอเกี่ยวปลาเสร็จก็นำถ่านไฟลงได้เลยครับผม ใช้ไฟกลางๆนะครับ ไม่ต้องอ่อนมาก ไม่ต้องแรงมากนะครับ ถ้าใครมีเหล็กครอบเตานี่ก็ใส่บนเตาได้เลยนะครับ หางปลาจะได้สวยนะครับผม อบทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเปิดฝาดูกันครับผม อันนี้ผ่านไปเกือบ สามสิบ นาทีนะครับ อันนี้ใครจะกลับด้านปลาก็ได้นะครับผม ผมจะเติมถ่านไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับผม ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นาทีนี่ก็เปิดดูเรื่อยๆก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้เวลาอบทั้งหมดประมาณ หนึ่งชั่วโมงสิบ นาทีนะครับผม ถ้าใครไฟแรงนี่จริงๆก็ประมาณ ห้าสิบ นาทีนี่ก็ได้แล้วนะครับ หกสิบ นาทีนี่ก็ถือว่ากำลังดีครับผม อยู่ที่ถ่านเราด้วยนะครับ ใครมีเหล็กครอบก็ใส่ด้วยนะครับ หางปลาจะได้สวย อันนี้ก็กำลังพอดีทานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันครับผม หนังปลาดุกอบโอ่งนี่เป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะครับผม เนื้อนี่นะครับ ฉ่ำนะครับผม ไม่แห้งนะครับ น่าทานมากเลยครับผม สูตรนี้หอมเครื่องมากเลยนะครับ อบออกมานี่หอมมากครับผม เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ อย่างที่ผมว่านะครับ หนังอบเป็นอะไรที่อร่อยมากนะครับ อันนี้ท้องปลานะครับ จะมีมันด้วยนะครับผม นิดนึง ปลาเราจะได้ไม่แห้งนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องสมุนไพรนะครับผม หอมมากครับ ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผม มาทานด้วยกันนะครับ